โอ้พระเจ้าเราเกิดที่ไหนวะเนี่ย เรามาเกิดที่หิมะนะครับ
Wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along.
ตอนที่หนึ่ง เขาเรียกว่าเซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟโซเชียลนะครับ ซึ่ง ผมตามน้องผมมานะครับ เดี๋ยวตอนแรก ตอนนี้ผมเข้ามาเนี่ย เขาแจก2อย่างนะครับ ก็คือนี้ แจกขวานไฮแล้วก็ machete มีด machete นะครับ เดี๋ยวภารกิจเราวันนี้ก็คือ ทำไงดีวะอยากเกรียนคนอะ เดี๋ยวเรามาเกรียนคนดีกว่าครับอันนี้ ภารกิจหลักๆของเราวันนี้ก็คือการเกรียนคนนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเกรียนคน ผมมาทำ story เดี๋ยวผมว่าจะขอปืนสักหน่อย โอเค เดี๋ยวเราขอปืนกับน้องผมนะ เดี๋ยวผมขอตัวไป ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเข้ามาเลย ยังไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมตัดสินใจที่จะสร้างบ้านตรงหิมะนะครับ แต่สุดท้ายผมก็ไปสร้างอยู่นิวเคลียร์เหมือนเดิม เพราะว่าอะไรนั่นหรอ ไปดูเลยครับ นิวเคลียร์ อุ้ย ตรงนี้มีบ้านคนว่ะ หลังจากที่เจอบ้านตรงนั้นไปนะครับ ผมเลยตัดสินใจมาสร้างบ้านตรงข้างบนเขาเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะได้ดัก บ้านหลังนั้นนะครับ ตอนที่มันไป airport นะครับ บางที airdrop อาจจะตก airport มันก็จะผ่านหน้าบ้านผม ผมก็จะดักยิงมันได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมมาสร้างบ้านตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ถามว่าผมจะเติมไหมครับซีซั่นนี้ผมน่าจะไม่เติมว่ะ เพราะว่ามันชุดผมมีเยอะแล้วนะ ผมน่าจะไม่เติมนะครับซีซั่นนี้ เอาจริงๆผมก็อยากเติมเก็บชุดไว้นะ แต่ว่า เพราะว่าผม ชุดแค่นี้น่าจะพอแล้วนะ โอเค เราวางตรงนอนเลย สร้างฐาน4ฐานนะ โอเคครับ หลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกฟาร์มแล้วนะครับ ถามว่าฟาร์มอะไร ฟาร์มทุกอย่างนะครับ เพราะว่าต้นเกมนี้ผมยังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราฟาร์มแร่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ค่อยไปฟาร์มห้องครับ เพราะว่าอัพบ้านให้ขึ้น อัพบ้านให้เป็นหินเป็นเหล็กก่อนนะครับ ตอนนี้บ้านยังไม่เป็นเหล็กเลย เพิ่งได้แค่ไม้ครับตอนนี้ เดี๋ยวฟาร์มสักพักเดี๋ยวไปดูตัวบ้านนะครับว่าเป็นยังไง ผมสร้างบ้านสไตล์ง่ายๆนะครับ ไม่มีไก่ด้วยอะ เราเจอคนนะครับ เราอย่าเพิ่งบวกก็ได้ต้นเกม เพราะว่าถ้าไม่มั่นใจนะ แต่ผมอะมั่นใจอยู่แล้ว อยากเจอคนมาก แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้นะครับว่าเล่นเยอะไหม เพราะว่าในแชทใหญ่ก็พิมพ์อยู่นะครับ ก็เป็นคนไทยนะครับส่วนใหญ่ แต่ไม่เจอชาวต่างชาติเท่าไหร่ ตรงนี้แม่น้ำครับ เดี๋ยวเราต้องกิน เดี๋ยวเราต้องกินน้ำนะครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ เรียบร้อยครับ เรากินเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปฟาร์มแร่ต่อ ตอนนี้ได้หินมาหมื่น เพิ่ง10,000นี่ เดี๋ยวเราฟาร์มมาเยอะๆนะครับ ตอนนี้น้องผมเอาของให้ผมเรียนนะครับ ก็จะเป็นเตาใหญ่แล้วก็พวกระเบิดครับ เพราะว่าผมเป็นตัวระเบิดนะครับ ไม่ใช่สายฟาร์ม พูดจะเป็นแบบเครื่องมือเครื่องใช้เลยตัวระเบิด เดี๋ยวเรากินเห็ดไปนะครับ เราเก็บมาเมื่อกี้ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไมค์มันไม่ดังนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมไมค์ผมไม่ดัง <laughs> โอ้โห มันไม่ดังจริงๆนะครับ เพราะว่าจะทำการสั่งซื้อไมค์มาใหม่อยู่ ใครมีไมค์ตัวไหนแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มแร่ไปก่อนนะครับตอนนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนสงสัยมากเลยทำไมผมทำคลิปแบบมันไม่ค่อยน่าดูนะครับ ผมก็อยากถามคุณผู้ชมนะครับว่าทำยังไงครับ มันถึงจะน่าดู ผมต้องมีความครีเอทีฟกว่านี้นะครับ ความสร้างสรรค์นะครับ ผมยังไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีคนดูเยอะๆ แล้วก็มีรายได้จากคนดูเช่นการที่คุณผู้ชมนะครับ ทำการโดเนทให้ผม ผมก็ภูมิใจแล้ว คนละบาทก็ได้ <laughs> คนละบาทก็ยังดี โอเค ตอนนี้เรามีหิน 15,000 ละ บ้านเราน่าจะใช้ประมาณ 60,000 นะครับ ตอนนี้ เราตัดไม้ไปก่อน หุย เราได้ยินเสียงผีนะครับ โอ้นี่ไง สวัสดีฮอบบี้ นายเป็นไงบ้าง เขาไม่ตอบครับ ไม่ยิงดีกว่า หายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ผมไม่อยากพูดนะครับว่าผมไม่มีเวลา ผมมีเวลานะครับ แต่ว่าผมจัดการเวลาไม่ เขาเรียกว่าไงอะ จัดการเวลามันไม่ลงตัวกันอะ การที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เราต้องรู้จักการจัดการเวลานะครับ แบบสมมุติว่าตอนเช้า cast เกม ตอนกลางคืนตัดต่อคลิป ตอนเช้าอีกวันหนึ่งลง นี่มันคือการจัดเวลานะครับ แต่ผม เฮ้ย บนเกาะฐานทัพทหาร Airdrop โอ้โห Military Base วะ โคตรไกลเลย แต่ผมยังไม่ไปนะครับตอนนี้ เพราะว่าของในตัวเยอะเลย โอ้โห ฟาร์มนิดเดียวแร่นะครับ โอ้โห เหล็กโคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า เพราะว่าตอนนี้แร่เต็มตัวละ การที่เล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องของเต็มก็ได้ ของแบบนิดนึงก็กลับ นิดนึงก็กลับ นี่คือสิ่งที่ดีนะครับ สมมติว่าถ้าเราเอาเต็มตัวนะครับ ถ้าโดนยิงตายนี่ก็คือตกหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเอาเก็บ ฟาร์มน้อยๆ ฟาร์มน้อยๆ เก็บก็ไม่ได้เสียเวลานะครับ แต่ว่ามันยังปลอดภัยยังมีของอยู่ นี่ เราเจอพิกบูครับ เราไม่ยุ่งดีกว่า เดี๋ยวโดน ภารกิจรายวันครับ นี่นะครับ ตัวบ้านเราก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห ตกใจรถ DIY ครับ ใครยิงลูกซองวะ เหมือนจะมีประเด็นนะครับ มีคนหรือเปล่า ไม่มีใครครับ เดี๋ยวครับยา แบนเดดนะครับ เดี๋ยวเราทำชั้น3โอเค ใช้200,000วะ เดี๋ยวเราเรียนอะไรก่อนดีวะ ยา เดี๋ยวเราคาบเตาใหญ่แล้วกัน โอเค เราเอาแรกออก ห้องนี้จะเป็นห้องของนะครับ ห้องนี้ เราจะไม่ทำโล่งนะครับ เราจะทำหน้าต่าง สมมติว่าถ้าคนมาเลทเขาต้องยิงนะครับ ถ้าเป็นบ้องแนะนำให้อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ยิง วิธีการสแนปยิง ผมต้องเรียนอะไรอีกวะ กล่อง โอเค เตียงนอน กล่องผมเรียนยังวะ ยังเหรอ ผมยังไม่เรียนกล่องเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการวางเตาด้วยนะครับ วิธีการวางเตาใหญ่ ตอนแรกเราหามุมนะครับ หรือว่าตรงไหนก็ได้ สมมติว่าจะเอาตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดรัวๆนะครับ 1 ปล่อย 1 ปล่อย แล้วก็ กดที่เตาแล้วก็กดรูปตี กดเตาแล้วก็รูปตีเร็วๆนะครับ เห็นไหม สมมติว่านี่เป็นเตาใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็ตี เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ละ อีกเตาหนึ่งครับ เนี่ยได้ละ ถามว่า skin นี้ผมมาจากไหนนะครับ เป็นบัตรฟรีนะครับ ผมได้มาจาก น่าจะเป็นตู้กาชานะครับ ผมสุ่มการ์ดกาชาได้ ไม่ใช่การ์ดนี่ มันเป็นตู้ skin ปืนนะครับ ผมสุ่มได้เลย ดวงดีไปครับ เดี๋ยวเราเผาแร่ไปเลย ต้นเกมผมแนะนำให้ฟาร์มเหล็กเยอะๆนะครับ ต้นกับกำมะถันนะครับ แล้วก็หิน ถ้าสมมุติว่าลง clan นะครับ ฟาร์มไปเถอะครับ ไม่จำเป็นต้องแยกนะครับ ว่าจะฟาร์ม ใครจะฟาร์มอะไร ฟาร์มไปเลยครับ ยังไงมันก็เข้าบ้านเดียวกันอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรา เอาเหล็กใส่ โอเคเราแยกไม้ละ ผมน่าจะอัพบ้านนะ เดี๋ยว ผมไปฟาร์ม หินดีกว่า หินน้อยว่ะ ใช้อะไรวะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ใช้200,000ว่ะ โอเค สูตรกล่องผมเรียนอย่างวะ ไหนว่าสูตรกล่องไม่มีวะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนครับ อุ้ยสูตรยานี่ว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์ม พวกหินดีกว่า โอเคครับไปกันเลย ไปกันเลย เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนู้นมันเป็นที่ที่ใกล้ทะเลนะครับ ที่ที่ใกล้ทะเลนะครับมันจะมีแร่เยอะนะครับ เช่นตรงเนี่ย ตรงข้างล่าง ตรงทะเลทรายนะครับแร่โคตรเยอะ ทำไมบ้านเล็กแค่นี้อัพ200,000ล่ะงง อัพเยอะขนาดนั้นเลยวะ บ้านแค่นี้เอง airdrop น่าจะมีคนเก็บแล้ว แอร์เปิดละ งงวะกระตุก ตอนแรกผมว่าจะ stream นะแต่ว่า ดูแล้วเครื่องน่าจะรับไม่ไหวนะครับเลยมา cast เกมก่อน เดี๋ยวผมทำการสั่งซื้อโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยว ค่อยมา stream ให้ดูนะครับ ขวาบนนะครับ โอเคเราน่าจะกลับบ้านได้ละตอนนี้ หินเยอะแล้วนะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวนี้แม็กน่าจะ เรียนนะครับติดเรียนเลยไม่ได้มาทำคลิปด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ผมไปฟาร์มแร่เสร็จนะครับ ผมก็ทำการเดินทางมากลับบ้านนะครับ แต่ปรากฏว่าน้องผมแม่งเอาหินอัพหมดแล้ว ตัวบ้านคร่าวๆนะครับ แต่ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะบ้านเรา เดี๋ยวเรามาสร้างต่อกันเลย ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ เจอแอดมิน อุ๊ย น้องผมนอนแล้วอ่ะ โอ้แร่อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราครับ นี่ดีกว่า โอเคครับเตา อัพไปเลย ใส่ว่ากล่องทางขึ้นน่ะ อ๋อ กล่องทางขึ้นชั้น2โอ้นี่ไง อันนี้จะเป็นสุดกล่องหรือเปล่า ยังไงว่าละ เดี๋ยวตัวนี้ทำอะไรบ้างวะ สร้างบ้านที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะไปไหนต่อดี ห้องปฏิบัติการชีวภาพอ่ะ แอร์ตกที่ไบโอครับ เดี๋ยว EP นี้น่าจะได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมน่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมนะครับ Bisket TV โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The definition of matter is that it's something extended, and extension is always subdivisible. So if they're not further subdivisible, they can't be extended. And if they're not extended, they can't be matter. The idea.